วันนี้ชอปเปอร์จะมาแต่งนี่ให้ดูต้นคริสต์มาส
นี่
อ่า นี่ต้นคริสต์มาสต้นใหญ่เลย เดี๋ยวเราพันรอบต้นไม้เลย พันรอบๆเลย
ต้นไม้สีอะไรครับชอปเปอร์ สีอะไร สีเขียว
โอ้โห
โอ้ดูแบบป้าพันธุ์สิเนี่ย จะเป็นต้นคริสต์มาสหรือเปล่า หึ
ว้าว
จะเป็นต้น
สวยไหม
คริสต์มาสหรือเปล่า
สวยไหมเปอร์ ดูสิ นี่ไงเปอร์เต็มเลย
หมดยัง โอ้โห
โอ้
กล่องของขวัญเยอะเลยอ่ะ
มีกลองด้วยนี่
มีอะไรในกล่องนี้หรือเปล่านะ
เปอร์ถืออันนี้ครับถือกลองไว้ ให้กระดิ่งตรงนี้มา เอาตรงไหนดีตรงนี้ตรงนี้
กระดิ่งทอง กระดิ่งวิเศษหรือเปล่า หึ กระดิ่งวิเศษ
พัน
เวลาลุงซานต้ามา
สวยจังเลยครับมามาให้กองกันตรงนี้ ตรงไหนดี
โอ้โห ไหน อันนี้อะไรลูก
มียุง
นี่ <laughs> กล่องของขวัญของน้องชอปเปอร์อะ ให้ป๊าป๊านะ ให้ป๊าติด
อืมนี่ โอ้ให้ป๊าป๊าเหรอติดตรงไหนดี
ให้ป๊าติด
ติดตรงไหนดีครับ โอ้มัน เอาตรงไหนดี นะตรงไหนยังไม่มีเลยเอาข้างล่างดีกว่าตรงขวัญไว้นี่
นี่ชอปเปอร์ เดี๋ยว เดี๋ยวแม่จะเสก เสกของเล่นเข้าไปอยู่ในนี้ เอาไหม
ไหม
เอาไหมครับ เสกของเล่นเข้าไปอยู่ในกล่องของขวัญ
มีโบอีกหนึ่งอันอ๋ออันนี้ไม่ได้ห้อยเหรอมา
ห้อยแล้วมันหลุดเมื่อกี้
รุด
โอเคมันหลุดใช่ไหมใส่เข้าไปใหม่
เอานี่
มามาติดไฟกัน
เสร็จแล้วเดี๋ยว รอป๊าป๊าเสียบไฟก่อน นี่
ว่าตรงนี้เสียบไม่ได้
ว้าว จับครับเดี๋ยวไฟดูด ให้ป๊าเช็คก่อน <laughs> ว้าว
ว้า
นี่ต้นคริสต์มาสของเรา
โอเคไหม
แต่เราต้องปิดไฟดูดีกว่า
อ่ะเดี๋ยวเราลองปิดไฟดูกัน
โอ้โห สวยไหมอ่ะ อ่ะ ชอปเปอร์ไปไหน
เพื่อดูสิสวยไหม
โอ้โห ต้นคริสต์มาส
โอ้โหมาดูต้นคริสต์มาสสิครับ
สวย
สวยไหมครับ
สีอะไรครับไฟสี สีเขียว
นี่เดี๋ยวดูตรง
สีเลยอ่ะ
ดูตรงดาวข้างบนยอด มีไฟด้วยนี่
<laughs>
เอาวางไฟถู
ใช่ครับระวังไฟดูด
สวยไหมครับ
สวยมากเลย
สวยมากเลยเหรอ
ชอบไหม ของขวัญของใครเนี่ย
โอเค เสร็จเรียบร้อยแล้ว
ถ้าชอปเปอร์เป็นเด็กดีลุงซานต้าก็จะเสกของขวัญมาให้ชอปเปอร์บนต้นคริสต์มาสปีนี้เลยเข้าใจไหมครับ
ครับ
ครับ เก่งมาก ชอปเปอร์เป็นเด็กดีก่อน ลุงซานต้าจะมาดูชอปเปอร์ประมาณ สองถึงสาม วันเลยนะ
สวัสดีค่ะ
ครับฝากกดไลค์กดแชร์
กดแชร์
กำลังใจให้พวกเราด้วยค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายสวัสดีค่ะ